สบายดี LT Vision ครูบาบุญชุ่มกำหนดกลับวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วจังหวัดเชียงราย วันนี้ LT Vision ก็ได้มีโอกาสนำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของครูบาบุญชุ่มที่เป็นที่เคารพรักและศรัทธาของคนทั่วประเทศเลยนะครับรวมทั้งประเทศในอาเซียนอย่างลาวไทยเมียนมากัมพูชานะครับมาฝากกัน โดยญาติโยมได้เตรียมสถานที่ก่อกองทรายรอบวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วจังหวัดเชียงราย หลังจากครูบาบุญชุ่มได้ออกจากโรงพยาบาลในกรุงเทพโดยกำหนดจะเข้าจำพรรษานะครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรพระเกจิอันเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเมียนมาแล้วก็ลาวแล้วก็จีนนะครับเข้ารับการรักษาอาการอาพาธตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาที่ผ่านมากระทั่งกลับมาแข็งแรงและเดินทางออกจากโรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาที่ผ่านมาครับโดยมีกำหนดจะเดินทางไปถึงจังหวัดเชียงรายประมาณ ยี่สิบ นาฬิกานะครับนอกจากนั้นจะเดินทางไปจำพรรษาที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วหมู่บ้านเวียงแก้วหมู่ห้าตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายใกล้กับชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็ลาวนะครับโดยพี่น้องชาวลาวนะครับชาวเมียนมาที่อยู่ใกล้ๆสามารถเข้าไปเคารพศรัทธาสักการะได้นะครับขณะที่บรรดาลูกศิษย์ที่อยู่ภายในวัดก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับครูบาบุญชุ่มกับอย่างคึกคักโดยจะมีการทำบุญด้วยการก่อเจดีย์กองทรายบริเวณรอบวัดอย่างไรก็ตามครับยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าท่านครูบาบุญชุ่มจะเดินทางกลับไปยังวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงจังหวัดท่าขี้เหล็กตรงข้ามกับจังหวัดเชียงรายเมื่อไรแต่มีรายงานว่าครูบาจะเดินทางข้ามไปยังฝั่งประเทศเมียนมาเมื่อมีความพร้อม สำหรับครูบาบุญชุ่มได้อาพาธหลังจากการออกเดินทางปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำเมืองแก๊สประเทศเมียนมานานสามปีสามเดือนสามวันเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาจากนั้นครับก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจทำพิธีต่างๆและแสดงธรรมเทศนารวมทั้งพบปะเจ้าหน้าที่และผู้คนตามรายทางไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด เมืองก่อนที่ลูกศิษย์จะนิมนต์เดินทางเข้ามายังประเทศไทยผ่านจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองและเดินทางด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ มูลนิธิดอยเวียงแก้วได้ประกาศครับว่าครูบาบุญชุ่มได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าทรงรับเป็นภิกษุอาพาธในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหลังจากได้พักผ่อนเพียงพอและไม่ปรากฏว่ามีโรคร้ายแรงที่จะกลับไปปฏิบัติศาสนกิจได้ในเร็ววันครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี